สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูแพรนะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ครูแพรมาในเนื้อหาบทเรียนเรื่อง ภาษาท่าประกอบเพลงไก่ขันค่ะ ฝึกร้อง ฝึกรำ เพลง ไก่ขัน เนื้อร้องและทำนองเพลงไม่ปรากฏนามผู้แต่งค่ะ ส่วนการใช้ทำนองเพลงนะคะ จะใช้ทำนองเพลงล่องน่านใหญ่ค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเพลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 แสงทองส่องลงมา เสียงไก่ขันจ้าอยู่ทุกฐานถิ่น เช้าตรู่ได้เวลาหากิน ต่างก็บินออกไปจากรัง คุยไปเขี่ยกันไป มิได้สนใจพะว้าพะวัง พลบค่ำได้เวลาถึงรัง แล้วนอนระวังคอยฟังศัตรู นักเรียนคะ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงไก่ขัน เข้ากับทำนองเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
แสงทองเอ่ยส่องลงมาเสียงไก่ขันจะอยู่เอ่ยทุกฐานถิ่น เช้าตรู่ได้เวลาเอ่ยหากิน ต่างก็บินออกไปเอ่ยจากรัง คุยไปเอ่ยเขี่ยกันไป ที่ได้สนใจ เอ่ยเพราะว่าพวัง เพราะคำได้เวลา เอ่ยถึงรัง แล้วนอนระวังคอยเอ่ยฟังศัตรู
นักเรียนพร้อมหรือยังคะที่จะไปปฏิบัติท่ารำถ้าพร้อมแล้ว ไปปฏิบัติท่ารำกันเลยค่ะ
ท่าที่ 1 แสงทองส่องลงมา ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า มือทั้งสองผายมือขึ้นระดับแง่ศีรษะเป็นท่าพรหมสี่หน้า ท่าที่ 2 เสียงไก่ขันจ้าอยู่ทุกฐานถิ่น ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า มือทั้งสองป้องมือระดับปาก เอียงศีรษะเล็กน้อย
ท่าที่ 3 เช้าตรู่ได้เวลาหากิน มือทั้งสองกำมือหลวมๆ แกว่งมือไปมาข้างลำตัว เท้าซ้ายและขวา ย่ำเท้าสลับกัน ท่าที่ 4 ต่างก็บินออกจากรัง มือทั้งสองตั้งมือขึ้นแล้วหักข้อมือลง มือซ้ายระดับแง่ศีรษะ มือขวาระดับข้างลำตัว งอแขนเล็กน้อย ท่าที่ 5 คุ้ยไปเขี่ยกันไป มือซ้ายปัดมือ มือขวาจีบส่งหลัง แล้วทำสลับข้าง ท่าที่ 6 มิได้สนใจพะว้าพะวัง มือซ้ายเท้าสะเอว มือขวาตั้งวงระดับอก ส่ายมือและศีรษะเล็กน้อย ท่าที่ 7 พลบค่ำได้เวลาถึงรัง มือทั้งสองตั้งวงกลาง จิกเท้าซ้าย เอียงศีรษะไปด้านซ้าย ท่าที่ 8 แล้วนอนระวัง ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า มือทั้งสองประกบกันไว้ที่ข้างแก้ม เอียงศีรษะไปด้านขวาเล็กน้อย
ท่าที่ 9 คอยฟังศัตรู ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า มือทั้งสองป้องมือไว้ข้างๆหู เอียงศีรษะไปด้านซ้าย
เรามาวิเคราะห์ท่ารำที่แสดงท่าทางเลียนแบบไก่กันนะคะ ว่ามีท่าทางอะไรบ้างสำหรับท่าทางเลียนแบบไก่นะคะ อย่างเช่น ท่าไก่ขัน ท่าไก่บิน ท่าไก่คุ้ยเขี่ย ท่าไก่นอน และท่าไก่ฟังค่ะ รู้หรือไม่ นอกจากท่ารำที่เราปฏิบัติพร้อมกันไปเมื่อสักครู่ นักเรียนสามารถประดิษฐ์ท่ารำขึ้นมาเองได้นะคะ โดยคำนึงถึงความหมายของเพลง และการสื่อสารถึงผู้ชมค่ะ อย่างเช่น เพลงไก่ขัน นักเรียนจะต้องประดิษฐ์ท่าเลียนแบบกิริยาอาการของไก่ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้นักเรียนหมั่นชมคลิปวิดีโอซ้ำๆ ฝึกฝนบ่อยๆ จนเกิดความชำนาญ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ